เพิ่นสิถือโอกาสย่อง ถือโอกาสตอนเขานอนหลับ ถือโอกาสเพิ่นสิเข้าไปนอนบ้านเขา เขาผู้หนึ่งนอนอยู่เฝ้าหน้าห้อง ผู้หนึ่งนอนอยู่ทางใน เพิ่นสิเข้าถือโอกาสเบิ่ง กลัว
ให้มันไปนอนกันโลด
ยืด โอ้ย พุ้น เขาผู้หนึ่งนอนอยู่ในพุ้น เป็นหยังข้อยคือมาอยู่ก่อนหน้านั้น ข้อยคือบ่มีเฮือน บ่มีบ้าน เป็นหยัง บักนี้มานี่ มันมาเพิ่งมา เพิ่งมา มันคือได้มีเฮือนมีบ้าน ว้าย บ่คือแล้ว เบิ่งท่าบ่คือแล้ว ว้าย อยากนอนเฮือนใหม่ๆ แนวนี้เด้ อิจฉามันแท้เด้ เฮ็ดจั่งใดน้อ สิมีเฮือนแนวนี้น้อ โอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ขนาดมีเฮือนมันยังบ่นอนในเฮือน มันยังออกมานอนนอกเฮือน ข้อยนี่อยากนอนในเฮือนแทบตาย โอ้ย บักอันนั้นมันก็นอนเฉย ห่ามึงเอ้ย นอนอยู่หั่นแหละ มึงก็ได้ บ่ห่วงกันเลย โอ้ย กูเว้ามากูก็เซ็ง โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเฮือนคือมันวะ โอ้ย มึงตื่นตาแม่ ออกมา กูสิเข้าไปนอน บักหน้าหมา เบิ่งกูลอยเข้าไปนอนแม่นทางนี้ดอก ว่าแล้วกูเข้าไปแม่นซะเลย กูนอนนำแน่เด้อ บักจอด ให้เบิ่ง กูหาเบิ่งหม่องนอนก่อน มึงก็นอนเฉยเนาะแม่มึงเอ้ย ให้กูนอนนำแน่ กูอยู่แจพี้ก็ได้ดอก กูขอนอนนำแน่เด้อจอดเด้อ หมู่มึงหั่น มันนอนอยู่นอกพุ้นได๋ กูอยู่แม่นๆ หม่องมืดนี่ล่ะ ว้าย คือแจ้งแม่มันแต่ ว้าย มึงแน่ จอด โอ้ย เปิดไฟหยังล่ะ เดี๋ยวบักจอดตื่นนี่ ข่อยซวยแน่ๆ โอ้ยเนาะ ตายเลย กุ้มใจเด้บัดนี้
แม่
บักจอดตื่นซะเนาะ โอ้ย มันสิเมี้ยนข่อยแล้วเนี่ย เบิ่งแน่ บักภาคนี่ก็นอนเฉย โอ้ยเนาะ อย่าบอกมันเด้อ อย่าปลุกมันเด้อ ข่อยสิลอยนอนอยู่นี่ ข่อยก็อยากนอนคือกัน ห่ามึงเอ้ย นอนบ่เบิ่งกัน เฮือนหลังอย่างงาม อย่างงาม โอ้ย จั่งใด๋น้อ สินอนหลับบ่น้อกูบาดนี่ ไปละ โอ้ยเนาะ